สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม MORLHAM GAMER วันนี้เราจะพามารู้จัก debuff ยอดฮิตอีกอันหนึ่งในเกม Limbus อย่าง Bleed หรือว่าเลือดไหลนั่นเอง แต่ว่าผมจะขอเรียกว่า Bleed เลยกันนะ เพื่อความสะดวกในการอธิบายนะครับ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยครับผม Bleed เป็น debuff ที่มีความสามารถในการทำความเสียหายใส่ตัวของคนที่ติด Bleed อยู่ ตามจำนวนเลขหน้าของ Bleed ที่ติดอยู่บนตัวของคนคนนั้นครับ ส่วนวิธีการทำงานของมันนั้น มันจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวผู้ติด debuff ทำการออก action ทุกอย่าง ทั้งการชนเหรียญจนไปถึงตอนที่ตัวเป้าหมายทำการโจมตีครับผม ซึ่งเมื่อมาทำงานมันจะลด bleed เลขหลัง เมื่อเจ้าของที่ติด debuff นี้ใช้ skill ทุกๆหนึ่งเหรียญนั่นเองครับเผื่อใครยังไม่เข้าใจอ่ะสมมุติว่าตัวเนี้ยมี debuff bleed ที่ติดอยู่กับตัวอยู่ใช่ไหมตอนชนกันอ่ะเจ้าของ debuff เนี้ยเขาทำการชนเหรียญกับเราถึงประมาณ สอง ครั้ง เมื่อชนกัน สอง ครั้ง debuff bleed ที่ติดอยู่กับตัวเขาอ่ะก็จะทำงาน สอง ครั้งนั่นเองครับ ซึ่งการใช้เหรียญเนี่ยนับตอนกำลังตีอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวละครที่แปะ debuff นี้ได้ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนอีโก้ก็ตามนี้เลยครับผมแค่นี้แหละไปละ